กับพี่มินีกับทีมงานสงขลาฟอรั่มก็คุยกันว่า ปีนี้เรามี เด็ก 5 กลุ่มนี้เนาะเป็นแกนนำน้องทำงานมาปีนึงละมีทักษะพอสมควรแล้วเราอยากที่จะให้ พลเมืองในแบบที่สงขลาฟอรั่มทำเนี่ยมีลักษณะแบบหนึ่งคือคิดเนาะน้องต้องรู้จักคิดคราวนี้เราก็เลยคิดว่ามันมีหลักคิดนะที่จะคอยกำกับว่าเราจะตัดสินใจทำอันนั้นหรือว่าจะไม่ทำอันนั้นยังไงเนี่ยเพื่อที่จะให้งานเราเนี่ยสำเร็จตามเป้าหมายโครงการเรามีเป้าหมายใช่ไหม โครงการเนี่ยเรามีเป้าหมายว่าความสำเร็จของโครงการเราเนี่ยคืออะไรแต่ว่ามันจะมีหลักคิดอะไรนะที่มันจะช่วยทำให้เราตัดสินใจได้ว่า เราควรที่จะทำยังไงทำอะไรทำตอนไหนเพื่อที่จะทำให้โครงการเราเนี่ยมันสำเร็จได้ตามแผนที่เราวางไว้เนาะคราวนี้พี่ก็จะ มีหลักคิด5 อย่าง 5 ข้อที่อาจจะช่วยทำให้เราทำโครงการได้สำเร็จเนาะคราวนี้ในระหว่างที่พี่ คุยเนี่ยถ้าใครมีประเด็นอะไรก็สามารถที่จะ ซักถามได้เนาะ อัน หลักคิด5ข้อเนี่ย อันแรกคือ พอประมาณ อันแรกเอาเหตุผลก่อนเหตุผลพอประมาณมีภูมิคุ้มกัน มีความรู้แล้วก็คุณธรรมอันนี้ไม่ต้องจดก็ได้เดี๋ยวพี่มินีจะมีเอกสารอันนี้แจกเนาะแต่ถ้ามีคำถามอะไรก็โน้ตไว้ก็ได้ คราวนี้ หลักคิด5ข้อนี้มันจะช่วยให้เราทำโครงการให้สำเร็จได้ยังไงพี่พามาดูห่วงแรกก่อนเหตุผลเนาะ ไอเหตุผลนี่หมายความว่า เราต้องมีเหตุผลที่ดีในการที่จะตัดสินใจทำสิ่งนั้นๆหรือว่าตัดสินใจทำแก้ปัญหาเนี้ยในชุมชนหรือในพื้นที่หรือในเมืองสงขลาเราต้องมีเหตุผล ซึ่งเหตุผลมันก็อาจจะมีมากกว่าหนึ่งเหตุผลเนาะอันนี้พี่ก็ยกมาเป็นตัวอย่าง อาจจะแบบเอ้ยมันเป็นความต้องการของชุมชนอ่ะป่าต้นน้ำมันหายไปอ่ะชุมชนก็ต้องการด้วย แล้วเราก็ทำได้ด้วยเราก็มาทำหรือว่ามันเป็นบ้านของเราอ่ะเราอยู่ระโนดใช่ไหมบ้านของเราโรงเรียนของเราอะไรอย่างเงี้ยเราเกี่ยวข้องกับปัญหาเนี้ยเราขยะมันเยอะด้วยเราก็ได้รับผลกระทบอะไรอย่างเงี้ยค่ะคราวนี้ เวลาที่เราจะ ตัดสินใจทำโครงการเนี่ยพี่คิดว่าทุกคนมีเหตุผลเนาะคราวนี้อันนี้ก็จะเป็นหลักคิดหนึ่ง ซึ่ง หลักคิดที่พี่ว่าเนี่ยอาจจะ ใช้ได้นอกเหนือจากตัวโครงการเราก็ได้นะให้คิดเชื่อมโยงไปถึงชีวิตตัวเองด้วยนะคะอันที่สองคือพอประมาณที่พอประมาณคืออะไร อันนี้เนี่ยเราต้องรู้ว่า เฮ้ยถ้าจะทำงานเนี่ย ทีมเราเนี่ย มีความสามารถอะไรบ้างนะ ที่ทำให้มันสำเร็จอะ ในทีมเราเนี่ยมีใครเก่งอะไร คนนึงเก่งถ่ายรูป คนนึงเก่งกราฟิก คนนึงเก่งไปชวนคุยกับชุมชน คนนึงเป็นพิธีกรเก่งมากเลยอะไรอย่างเงี้ย เรารู้ว่า ทีมเราเนี่ยมีศักยภาพเนาะที่จะทำอะไรได้สำเร็จ ทุนชุมชน ทำงานที่ต้นปริงมานานเนาะ เป็นพื้นที่ที่ใช้ศึกษาทุกปีทุกปีเราพอจะรู้ว่าชุมชนเนี่ยมีใครอยู่ตรงไหนมีผู้ใหญ่บ้านมีอะไรยังไงเนี่ยก็คือ ถ้าเรามีทุนแบบนี้ มันก็น่าจะทำช่วยให้โครงการเราทำงานได้สำเร็จเนาะ หรือว่า มันเหมาะสมกับเวลา แล้วก็งบประมาณที่มีกำลังคนที่มีเรามีคนอยู่เท่านี้5 คน 7 คนเนาะด้วยเวลา4 เดือน 5 เดือน ด้วยงบประมาณเท่านี้อะไรอย่างเงี้ยลองพิจารณาดูว่าไอ้พวกนี้ถ้าเราลองวิเคราะห์ดูว่า เรามีศักยภาพหรือคนพวกนี้มันจะช่วยทำให้โครงการ เราเนี่ยมันประสบความสำเร็จได้ อีกอันนึงที่สำคัญเลย เราต้องเลือกทำโครงการที่มันพอประมาณกับศักยภาพเราอะ มันไม่เป็นโจทย์ที่มันใหญ่มากจนเราทำไม่ไหวอะ พี่ได้อ่านโครงการของพวกเราเนาะทั้ง5โครงการ คือเข้าใจว่าบางปัญหานี่มันเป็นปัญหาใหญ่ ที่มันต้อง ใช้แรงใช้เวลาใช้คนใช้ทรัพยากรมากเลยแต่ว่าในโครงการของเราเนี่ย เลือกทำในส่วนที่เราทำได้โอเคไหมทำให้มันพอประมาณกับศักยภาพเราอะถ้าเกิดว่ามันใหญ่มากเนี่ยเดี๋ยวทำไปเราอาจจะแบบเฮ้ยมันเริ่มจะทำไม่ไหวแล้วต้องเรียนด้วยนะต้องสอบด้วยนะต้องมาทำนี่ด้วยนะอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นสำคัญเลยว่า ถ้าเราจะลงเลือกตัดสินใจทำโครงการนี้ให้สำเร็จเนี่ย มันต้องพอประมาณกับศักยภาพเราเนาะ อันต่อมา มันถ้าจะทำงานนี้ให้สำเร็จมันมีอะไรสนับสนุนเราบ้างไหมอย่างเช่น เพื่อนเรานะซีกับคนในชุมชนนะ ซีกับผู้นำชุมชนอันนี้ก็เป็นปัจจัยสนับสนุนเนาะ เรามีอาจารย์ มีอาจารย์ที่ปรึกษาเราเนี่ย ที่ สนิทกับคนในชุมชนพาเราลงไปศึกษาเรื่องประวัติศาสตร์ชุมชนได้อะไรพวกนี้ค่ะอันนี้ก็คือว่า มันมี ทุนสนับสนุนอยู่นะเนาะแล้วก็จะใช้ทุนพวกนี้ยังไง แต่อันที่สำคัญที่พี่อยากให้พวกเรามองให้มากๆนะก็คือว่า มันมีความเสี่ยงอะไรไหมที่มันจะทำให้งานเรามันไม่สำเร็จ เนาะคือ คิดเผื่อล่วงหน้าเป็นการจัดการกับความเสี่ยงเป็นเทคนิคเป็นความรู้ในการบริหารจัดการอย่างหนึ่งก็คือจัดการความเสี่ยง มันมีความเสี่ยงอะไรไหมถ้าจะทำให้งานนี้ไม่สำเร็จแล้วเราจะมีวิธี จัดการกับความเสี่ยงนั้นได้ยังไง เช่น เราจะไปทำงานกับน้องในชุมชนอ่ะเราจะไปให้พาน้องทำกิจกรรมให้ความรู้ใช่ไหมเรื่องป่าต้นน้ำสมมุตินะยกตัวอย่าง เฮ้ยน้องว่างช่วงไหนนะ ชุมชนว่างช่วงไหนนะมันมีความเสี่ยงไหมถ้าเราชวนน้องมาแล้วน้องไม่มาเนี่ยเราจะทำยังไง อะไรทำนองเนี้ยนะ พยายามนึกว่ามันจะมีความเสี่ยงอะไรเกิดขึ้น ถ้าเราจะทำโครงการนี้บ้างแล้วเราจะจัดการกับมันยังไง3อันแล้วเนาะ เร็วไปไหม เร็วไปไหมคะ ไม่เนาะ อันนี้สำคัญเหมือนกันนะพี่คิดว่าอันนี้สำคัญมากสำหรับคนที่เป็นพลเมืองรุ่นใหม่แบบเราที่มีแบบเป็นยุคไอทีอ่ะเป็นยุคที่ ข้อมูลข่าวสารมันรวดเร็วมากนะ คือ สำคัญเลยว่าถ้าจะทำงานนี้สำเร็จเราเองต้องถามตัวเองเลยนะว่าเฮ้ย เราเนี่ยมีความรู้ที่จะทำเรื่องนี้แค่ไหน ซึ่งความรู้เนี่ยมันอาจจะเป็นทั้งความรู้วิชาการความรู้ ทั่วๆความรู้วิชาการเช่นเรื่องป่าต้นเฮ้ยเราจะไปทำเรื่องป่าต้นน้ำเราต้องรู้จักระบบนิเวศป่าต้นน้ำนะ เราต้องรู้เรื่อง จะไปจัดการเรื่องเมืองใช่ไหมพื้นที่สีเขียวขยะเราต้องมีความรู้เรื่องการจัดการแบบนี้หรือเรื่องทำเรื่องขยะ ระบบการจัดการขยะมันทำยังไง เนาะเราต้องมีความรู้เรื่องนี้แล้วพยายามถามตัวเองเยอะๆว่า เราจะทำงานให้สำเร็จเราเนี่ยต้องมีความรู้เรื่องอะไรบ้าง ถามว่าไม่รู้ได้ไม่รู้แล้วทำได้ไหม ถ้าเราต้องทำโครงการนี้แต่เราไม่มีความรู้เราทำได้ไหม ก็อาจจะทำได้แต่ขอให้รู้ว่าเราไม่รู้เรื่องนี้แล้วเราจะไปหาความรู้มันเนาะ เช่นเรารู้ว่าเราต้องทำได้แต่เรายังไม่รู้เลยอ่ะเราก็โอเคเราต้องไปหาความรู้เรื่องนี้ก่อนนะ เนาะแล้วก็ความรู้อีกอย่างนึงเนาะ ที่สำคัญไม่แพ้กันคือเหมือนกับต้องรู้ไอ้โจทย์ปัญหาที่เรากำลังจะทำเนี่ยเป็นอย่างดีเนาะคือพี่เห็นว่า หลายคนก็มีการออกแบบกิจกรรมแล้วเนาะออกแบบกิจกรรมว่าจะทำอะไรเพื่อให้โครงการภายใต้โครงการเราบ้างเนี่ยแต่อย่าลืมนะว่าถ้าเราไม่รู้สาเหตุจริงๆของปัญหา ของโครงการนี้ การออกแบบกิจกรรมนั้นมันก็อาจจะไม่ได้ทำให้ ปัญหานั้นถูกแก้ไข เนาะเพราะฉะนั้นมันอาจจะมีความรู้สองอย่างคือความรู้ทั่วไปในเชิงวิชาการกับอันที่สองคือเราต้องรู้เรื่องโจทย์ปัญหาเรื่องโครงการของเราเนี่ยค่อนข้าง ทำความเข้าใจกับมันให้เป็นอย่างดีเนาะ สุดท้ายแล้วก็คือคุณธรรมเนี่ยมันคืออะไรคุณธรรม คือนึกออกไหมปีที่แล้วเนี่ย มันมีความยากลำบากนะทำโครงการนี้มัน 4-5 เดือนแล้วมันต้องเรียนด้วยมันต้องทำกับเพื่อนตั้ง 5-6 คนแน่ซึ่งมันก็แตกต่างกันมากเลยอ่ะ มีทะเลาะมีเสียน้ำตากันบ้างอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็ ต้องอดทนอ่ะพี่คืออันนี้พี่ยกตัวอย่างเนาะแต่ว่าคำว่าคุณธรรมหมายถึงว่ามันเป็นอะไรนะที่จะ คอยทำให้เรา ไม่หลุดออกไปอ่ะเนาะที่ว่าจะทำให้งานเราสำเร็จอดทนก็เป็นอย่างหนึ่งหรือว่าเราอาจจะต้องมีความรับผิดชอบอ่ะเฮ้ยมันทำไม่ไหวแล้วเลิกได้ไหม บอกพี่มินีขอเลิกแล้วทำไม่ไหวแล้วอ่ะ อันนี้ก็ต้องมีความรับผิดชอบเนาะ หรือว่าต้องเคารพผู้อื่นผู้อื่นก็อาจจะหมายถึงทั้งในทีมเราหรือว่าคนที่เราไปทำงานด้วยคนในชุมชนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ต้องมีความซื่อสัตย์อันนี้พี่ยกตัวอย่าง เนาะเราพอเห็นคุณธรรมอื่นๆบ้างไหมที่ทำมาปีที่แล้ว ไม่มี มีไหม เสียสละบางทีมันต้องเสียสละเสียสละอะไรเวลา โอเค อันนี้ก็เป็น หลักคิด5ข้อ เนาะงงไหม ไม่งงเนาะ พี่คิดว่าเราเนี่ยทำพัฒนาตัวโครงการเดี๋ยวพี่ทีมพี่ก็เล่าว่าน้องทำพัฒนาโครงการมาชัดพอสมควรแล้วแต่ว่าพี่แค่อยากจะให้พวกเรา5กลุ่มเนี่ยลองสอบทานตรวจสอบดูอีกทีนึงเนาะว่า โครงการของเราที่เราคิดมาแล้วเนี่ยมีทั้ง คิดมาชัดแล้วเนี่ยมีการออกแบบกิจกรรมอะไรเรียบร้อยแล้วเนี่ยลองใช้หลักคิด5ข้อนี้สอบทานดูอีกทีว่า โครงการที่เราคิดมามันเป็นไปตามหลักคิด5ข้อนี้แค่ไหน เนาะคราวนี้ก็อาจจะให้พวกเรามีเวลาได้ทำในกลุ่มของตัวเองนะคะ ก็เดี๋ยวให้พี่ ทีมงานช่วยแจกอุปกรณ์เนาะใช้อันนี้ใช้กระดาษฟลิปชาร์ตก่อนแผ่นเดียวกลุ่มละแผ่น เพราะดูซิว่า โครงการที่เราทำเนี่ยมันเป็นไปตาม หลักคิด5ข้อนี้ยังไงบ้างเดี๋ยวพี่สงขลาฟอรั่มก็อาจจะลงกลุ่มไปกับพวกเราด้วยเนาะช่วยๆกัน โดยเดี๋ยวพี่จะให้เราทำ ทีละห่วงเนาะทำทีไปทีละข้อแล้วเดี๋ยวพี่จะให้โจทย์ ตอนนี้ให้เราขยับนั่งเป็นกลุ่มได้เลย